I'm John Cinema.
No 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 เล่นเลยดีกว่าครับ อ้าวแล้วมีตัวอะไรใหญ่ๆนอนเนี่ย เฮ้ยมีตัวอะไรใหญ่ๆข้างๆนั่นนะครับเนี่ยอะไรเนี่ย เออช่างมันเถอะนะครับโอเคครับสวัสดีครับผู้ชมครับและนี่คือรายการ GN Gamer Studio ผมแล้ววันนี้ก็อยู่ผมกับนายเนม GN Gamer Studio นะฮะ <laughs> แล้ววันนี้ก็อยู่กับเกม Dead Island นะครับ Epidemic นะฮะเป็นเวอร์ชั่น ของ Dead Island อีกเวอร์ชันหนึ่งนะฮะเป็นแนว MOBA นะสำหรับใครที่เคยเล่น LOL .A HoN แล้วพวกนี้ก็ประมาณนี้แหละคล้ายๆกันมีการกดใช้ skill อะไรมากมายนะก็ขอบคุณเกมจากน้องคนหนึ่งนะใน Steam ผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกันแต่จะเอารูปขึ้นให้นะจ๊ะที่ได้ส่ง gift เกมนี้มาให้นะครับก็ขอบคุณมากเลยทีเดียวนะฮะโอเคครับเรามาเริ่มเล่นเลยดีกว่าก่อนแรกเก็บอะไรเนี่ย ไม้พายเรือนะครับไม้กวนนะฮะโอเค ก็นะฮะขอบคุณเกมจากน้องคนนี้เกมนี้เป็นเกมฟรีเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ พอเดียวชื่อมันไป search หาไงแล้วมันบอกว่าเป็นเกมฟรีอุ้ย มีโดดตีด้วยนะฮะโอเคเด็ดเลยทีเดียวเกมนี้มาลุยเลยดีกว่าครับกับเกม Dead Island นะฮะในเวอร์ชัน MOBA นะครับโอเคมาลองกันหน่อยผมเป็นคนไม่เคยเล่น MOBA นะเว้ยส่วนใหญ่ก็เล่นแต่พวก Minecraft หรือไม่ก็พวก FPS อะนะฮะ <coughs> เอาจุ้ยน้ำลายติดคอ <laughs> พูดมากไปหน่อย <laughs> นะครับผม ก็ นะฮะสังเกตได้เลยว่าเป็น MOBA นะฮะไม่บอกคุณนึกว่า FPS นะเนี่ยนะฮะ ก็อะไรประมาณนั้นแหละผมก็ไม่เคยเล่นมาก่อนก็เล่นแต่พวก MVA Minecraft SF อะไรพวกเนี้ยที่เคยเล่นมานะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกมยิงปืนเนาะ เพราะผมชอบเกมแนวนั้นมันเดือดถึงใจนะฮะ แต่ไม่เป็นไรครับน้องให้ gift ฟรีมาแนะนำเกมมาขนาดนี้นะฮะเราใจดี cast ให้ครับผมโอเคเพื่อไม่เสียน้ำใจนะฮะเราเอามา cast กันเอ้ยมีเวลขึ้นแล้ว up skill ครับมี skill 2อันอันแรกจะเป็น skill ระยะใกล้คือกดตัว E นะลองเลยดีกว่านี่เอาไม้ตีไม่ตายด้วยนะฮะแหม skill มันขี้เปียกมากเลย <laughs> โอเคครับตีตายไป3ตัวแล้วก็มีอีก skill เนาะที่โจมตีระยะไกลในการกด Q นะฮะผมทำไมผมถึงรู้เลยนะฮะเพราะผมถ่ายมา4รอบแล้วนะฮะแต่มัน fail ไง โปรแกรมเป็นอะไรไม่รู้อ้าวแล้วเนี่ยอะไรเนี่ย เอมเบอร์เอมเบอร์จะมาช่วยนะเอมเบอร์นี่ตีเวล up เลย up อันใหม่ครับมาลอง skill ใหม่ดีกว่านะฮะอยากให้ท่านผู้ชมเห็นไงใครที่เคยเล่นแล้วก็ช่วยแนะนำหน่อยนะผมก็มือใหม่แนว MOBA เนาะนี่เดี๋ยวโจมตีระยะไกลโชว์เนี่ยนะ <laughs> โอเคครับมา อุ้ยมีนี่2ตัวมี2ตัว มี2ตัว ชื่ออะไรเนี่ยเอมเบอร์ เอมเบอร์มีนี่2ตัวเอมเบอร์ เธอเห็นนั่นไหมโอ้ไฟดูด We need to destroy the อะไรไม่รู้ กด C Please C to your shotgun โอ้หยิบ shotgun ขึ้นมาอ๋อยิงอ่ะ <laughs> ถ้ายิงมันน่ารักไงไม่รู้ผมว่า ไอ้นี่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 ตัวอย่างใหญ่เลยครับไม่อย่างโหดอะ จริงๆอุ้ยมีเลือดด้วย แถวนี้แม่งเถื่อนนะฮะคลิกขวายิงกระจายคลิกขวายิงกระจายนะคลิกขวายิงกระจายครับนะ เอาครับโอ้โหเอมเบอร์กู บูใหญ่เลยชื่อเอมเบอร์เปล่าวะ AM ชื่อมันอ่านเลยตัวหนังสืออ๋อเอมเบอร์โอเคเอมเบอร์เธอใจเย็นนะสาวบูอุ้ย ตายแล้วแม่งขาห้อยเลย โอเค อ่ะยิงไหม เอมเบอร์นายเออไม่ใช่นายเธอถ้าเป็นนายต้องมีหำแต่เธอไม่มีหำ <laughs> เราจะเรียกนายไม่ได้โอเคครับมา ยิงกันตัวเดียวอ่ะ well up why well up <laughs> โอเคครับอะไรเนี่ย destroy โอเคทำลายนี่ใช่ป่ะ อ่ะทำลาย ตี ตีดิลูกนั่นโอ้ย skill แรงว่ะ อ่ะลงแม่งเลยลงอุ้ยเยอะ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 โอ้ my god oh my god oh shit oh my god ยิง ยิง ยิงมัน GN ยิงมันยิงมันเนมยิงมันกูยิงอยู่นะฮะ <laughs> ถ้าผู้ชมอย่าว่ามันเร็วเลยนะ shotgun นี่มันเป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะช้านะครับแต่มัน kill หมู่ได้เพราะมันยิงกระจายไง นั่นน่ะ คลิกขวาอ่ะคลิกขวายิงกระจาย เยอะว่ะ เยอะว่ะนะเยอะแต่ไม่ใช่ปัญหา skill มีไม่ใช้กูก็ลืมใช้นี่ใช้เลยนะฮะเอาลงแม่งตรงนี้แหละ well up ยิงครับยิงครับแหมคุณเริ่มดูเซียนแนว MOBA ขึ้นมาทันทีนะฮะเริ่มเล่นเป็นกับชาวบ้านเขาละ เอาเว้ยเอาเว้ยเอมเบอร์ใจเย็นเอมเบอร์ อะไรเนี่ย up ไว้นี่ได้โอ้เป็นเวอร์ชัน2ใช่ป่ะโจมตีเลยระยะไกลบึ้มนะฮะ บึ้มนะฮะบึ้มนะฮะเอาบึ้มอุ้ยนัดเดียวตายเลยว่ะโหดว่ะต้องเล็งหัวป่ะ เล็งหัวได้ป่าวะ เอาเป้าเล็งนะ โอเค บึ้มโอ้ย เอมเบอร์อย่าเพิ่งเอมเบอร์ขอยิงเอ้าเอมเบอร์แม่งเสลือกอีกแล้ว เอมเบอร์เสลือกพ่อคุณสิ้นนะ <laughs> โอเคมา ใช้ไปครับตัวเดียวกูก็ใช้ skill กูจะโชว์ว่ากูมีนะ <laughs> ใครที่เคยเล่นเกมนี้ก็ช่วยแนะนำหน่อยเด้อผมก็อย่างที่บอกนะครับเป็น MOBA มือใหม่ไม่เคยเล่นเลย พวกฮอนพวกอะไรพวกนี้ผมไม่เคยเล่นอ่ะ วิ่งไม่ได้วะอันนี้อะไรเนี่ย กด X แหมขวางถง <laughs> โอเค รอโหลดเลยนี่โอ้พื้นอุ้ยอุ้ยซอมบี้ตุนครับซอมบี้ตุน ซอมบี้ตุน ซอมบี้ดำดิน <laughs> โอเคครับยิงไป โอ้โหเอมเบอร์กูบูเอ้ยทำไมเลือดเอมเบอร์ไม่ลดเลยวะ โปรเนี่ยโกง <laughs> แฮก อัพนี่ด้วยครับโจมตีใกล้ตีทีหนึ่งบิดนะเอวบิดเลยคอบิด อะไรไม่รู้เก็บไว้ก่อนเดินเก็บได้นะฮะโอเคไปกันต่อเลยนะครับ อ่ะเดินไปต่มเตรียมตัวเอาเอมเบอร์ไม่ตามมาวะออกมาละ ยิง อุ้ยนัดเดียวตาย ยิงเข้าจุดสำคัญใช่ไหมยิงยิงเข้าไปยิงเข้าไปเอมเบอร์เอมเบอร์นายมีเธอไม่ใช่นายละนายต้องมีหำนะลืม เธอไม่มีปืนเหรอ อะไรนะเฮ้ยใครเฮ้ยมีลูกซองด้วย เอีย อย่างนี้เหรอฮะ อ้าวเฮ้ยมันเป็นคนที่มาฆ่าเรานี่เราต้องฆ่ามันก่อน ต้องฆ่ามันก่อน ฆ่ามันนั่นนะเยี่ยมเลยเอมเบอร์เธอสุดยอดมาก มีอะไรเนี่ยยิงครับยิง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 สิครับแหมเอมเบอร์ใจเย็น ตัวเธอมานี่ที่รัก <laughs> ใช่ป่าวะโอเคเอมเบอร์ตามมาอย่างจ้า อ่ะดูเอมเบอร์กูโอ้โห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  นอกใจไม่ได้นอกใจนี่ไข่ขาดนะครับดูอย่างสภาพ <laughs> ยังโหดอ่ะเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยมีเป็นคนเลย ยิงเฮ้ยเฮ้ยเรามาช่วยนายแล้วเรามาช่วยนายแล้ว กด X เหรอ ทำอะไรนี่วางระเบิดปะ หรือว่าทำอะไรไม่รู้ช่างแม่งเถอะนะครับช่วยเพื่อนก่อนdamage 9เอ้ยอะไรนะเฮ้ยตัวอ้วนนะอะไรนะ โอ้ย come on อุ้ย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 เยอะเยอะเยอะครับเยอะโอ้โห มืดไปเลย ทำเสียงรถด้วยแสดงว่าเราขึ้นรถหนีใช่ปะโอเคเรารอดแล้วใช่ปะ เรารอดแล้ว และ
City shining bright.